สบายดีจ้าพี่น้องเมื่อสุขุสุคน เจอกับสาวนางอีกแล้ว มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเปียกนำกันข้าวเปียกหมูกรอบ ยามเช้า เด็กๆเพิ่นก็พากันกินข้าวกินน้ำพากันลงไปหลินอยู่หลุมเลย น้องใหม่น้องมิวกับหมู่เพิ่นมาแต่สวรรค์แหน่นางโบ สาวนางปิ้งฮอทดอกปลาไว้ซุเพิ่นแล้วก็สาวนางไปตลาดมา ไปตลาดมาก็เห็นมะม่วงนี่พี่น้อง สองจุกนี่ ห้าพัน คิดเห็นแล้วก็อยากซื้อ อื้อ มักเผ็ดหน่อยอะไร มักเผ็ดหน่อยอะไร ใส่ซอสใส่เครื่องปรุงก่อนเด้อพี่น้อง ลงปานใดเด้สิหมดหนาวนี่ เจ็บหัวอยู่จิ้วๆอยู่ อากาศมันเย็นหลายพี่น้องเลย เป็นหวัดเป็นไออีก อากาศสิร้อนๆก็คือสิไข้แน่แหละ เสียงหวัดเสียงไอก็ น้ำเย็นอยากกะบ่ได้กินน้ำเย็นกะกินบ่ได้ ยังไอ <laughs> หวัดแน่ พากันเป็นหมดเฮือน บ่อุ้มก็เป็นบ่อุ้มก็ อืม เอาบ่เผ็ดซ้ำ กะปิกระปุกบักใหญ่เลย อืม แพนด้าดื้อเด้อ นางแพนด้ามาเพิ่นนะ อันนี้ก็น้ำธรรมดาบ่ได้น้ำเย็นบ่แม่นน้ำเย็นดอกพี่น้อง เป็นน้ำธรรมดาเอา <laughs> มามามากินนำกัน ฝนตก สวยมาพัดลมแห้งออกแห้งออกแล้วบัดนี้ค่ะ ตัวนางก็บ่ไปแล่นรถนำบ่อุ้มบัดนี้ป้าเพิ่นไปผู้เดียว บ่อยากเอาลูกๆไปนำหลายนะพี่น้องย้านไปนำรถนำรางเนาะ ก็เลยวันเสาร์วันอาทิตย์ก็หยุด จันทร์หาศุกร์แล้วไปนำเพิ่น น้องมิวพาก็เริ่มไปโรงเรียนได้สามมื้อแล้วเพิ่นก็ จักสิเป็นแนวใดอีกแหละไปก็ จักสิฮอดมื้อใดอีกเพิ่นไปโรงเรียนก็ได้ เดือนเก้านี่เพิ่นก็เต็มหกปีแล้ว ยั่วเอา เลยหกปีเลยเพิ่นจั่งนั้นนะ ไปแต่ด้นหั้นก็สิทันได้ขึ้น ป.หนึ่ง นำหมู่อยู่น้องมิว อันนี้เพิ่นเพิ่นบ่ไป สาวนางเมื่อยจะยั่วบ่ไป เฮ็ดแนวใดบ่ไปแล้วก็บ่ไป เราก็ต้องบ่ได้เสียเงินเพิ่มหั้นนะพี่น้อง ว่าเสียเดือนหนึ่งเดือนละพันบาทเดะ เสียค่าโรงเรียนให้น้องใหม่น้องมิว มื้อนี้น้องมิวข้าวกับ ทางอนอกก็เดือนละพัน พอดีเป็นสองพันต่อเดือนบัดนี้เรียนค่ะ คันเราเข้าโรงเรียนเสียเงินนี่ก็ลูกเรียนก็ได้แหน่ คันเราเข้าโรงเรียนแบบ เรียนโรงเรียนแบบบ่ได้เสียเงินก็ อิงตามลูกตัวนั้นก็ คือว่าแบบน้องพรน้องทองหั้นเดะ เพิ่นตั้งใจเรียนเพิ่นก็สิได้ เพิ่นบ่ตั้งใจเรียนก็บ่ได้คือกัน โรงเรียนอันบ่ได้เสียเงินค่ะ อันนี้เราเสียเป็นเดือน อันนี้เดือนหนึ่งเดือนละพันบาท เพิ่นก็ตั้งใจสอน ลูกเราก็ตั้งใจฟัง ตั้งใจร่ำเรียน วันใหม่เพิ่นก็ได้อยู่ห้อง ป.สามแล้ว เดือนเก้านี่ก็ขึ้น ป.สี่ แล้วบัดนี้ อีกสองปีก็ได้ไปมัธยมแล้วก็วิทย์ไปบัดนี้ค่ะ ยังน้องมิวต่อ ซื้อมาแล้วก็ปะไว้ข้าวเปียกนี่จนไข่หมด ไปหาขุดอันน่ะหางยาให้น้องมิว น้องมิวเพิ่นเป็นคนเหี่ยวหยอดหั้นนะ เหี่ยวหยอดแล้วก็เจ็บ สาวนางยังบ่ทันเอาไปกวด เห็นแต่อันนั้นผู้เฒ่าผู้แก่โบราณเพิ่นเว้าว่าให้ขูดอันน่ะอิหยัง รากหญ้ายุบหั้นนะพี่น้อง แล้วก็ กกใบหญ้าคิวบ่ รากใบหญ้าคิวกับใบบานจอด สาวนางก็เอาเลยมาต้มให้เพิ่นกิน ลองเบิ่งคันยังบ่ไข้แล้วจั่งสิพาเพิ่นไปกวด เพิ่นว่าเวลา ขออนุญาตนำเด้อพี่น้อง เวลาเพิ่นถ่ายเบ้าออกมาแล้วเพิ่น เพิ่นจะเจ็บ เพิ่นว่าถามเพิ่น หากมื้อนี้ก็ยังบ่ได้เห็น ถ้าว่าเราถ่ายเบ้าเทื่อหนึ่งเทื่อสองแล้วก็อยาก เบ้าดุดุเลย เอาคลิปนี้สาวนางก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ให้สาวนางพาแซ่บไปเด้อจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้สาวนางเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี